คุณยายจะมาเล่าอะไรให้ฟังนะคะ มาดูแก้วใบนี้ค่ะ คุณยายล้างเสร็จแล้วคุณยายก็คว่ำนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้คว่ำเอาไว้แล้วตอนเช้าก็มาหงายเขาขึ้น ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ แล้วก็เอานมถั่วเหลืองแล้วก็ธัญพืชไปเวฟร้อนๆค่ะ ร้อนจัดเลย ร้อนมากก็กินไม่ได้ ก็เลยเอาพักเอาไว้ อ่ะเสร็จแล้วคุณยายก็ไปล้างชามหนึ่งชั่วโมง ประมาณนี้ ล้างชามเสร็จก็เอาธัญพืชพวกเม็ดถั่วทั้งหลายเม็ดบัวทุกอย่างละค่ะ เอาลงไปในแก้วใบนี้ เกือบเต็มเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเต้าหู้ มันก็ค่อนข้างจะเย็นแล้วค่ะ คุณยายก็คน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  อ๋อใส่น้ำผึ้งด้วยนิดนึงหวานหวานปลาแรม คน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 เสร็จแล้วก็ ซดกินเลยค่ะ ตักซดกินสามคำอร่อยมาก ดูพร่องลงไปทั้งสามคำนะคะ เห็นไหมคะ พร่องเลย พอซดกินเสร็จแล้วคำที่สี่ก็เกิด อะไรขึ้นมา เห็นไหมคะ ก็เกิดมีตัวตัวนี้ผุดขึ้นมาจากน้ำเต้าหู้ค่ะ ทำให้คุณยายงงเป็นที่สุดเลยค่ะ เห็นไหมขี้เกียจน้อย ขี้เกียจก็คือจิ้งจกน้อย ลูกจิ้งจกเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไง ผุดขึ้นมาตั้งแต่ข้างล่างเลยค่ะ งุดงิดงุดงิดงุดงิดขึ้นมาเลย พอคุณยายเห็นคุณยายก็ผะอืดผะอมอยากจะอ้วก โอ้ตายแล้ว ขี้แตกใส่น้ำเต้าหู้ใช่ฉันกินหรือเปล่าเนี่ยคุณยายก็คิดอย่างนี้ ขี้แตกหรือฉี่ใส่น้ำเต้าหู้ให้ยายกินหรือเปล่าเนี่ย คุณยายก็คิดผะอืดผะอมอยากจะอ้วกแต่ก็อ้วกไม่ออก ก็เลยดูตอนแรกนึกว่าเขาตาย เขาไม่ตายค่ะ แล้วสักพักหนึ่ง เขาก็ เดินได้เขาก็ปีนได้ แต่ที่คุณยายงงเขาขึ้นไปได้ไงวะคุณยายก็เลยมาทำคลิปให้ดูว่ามันแปลกจังเลยเนี่ยอันนี้ก็สูงเนี่ย เนี่ยสูงสูงแล้วก็เป็นรื่นๆเนี่ยหน้ามันๆหน้า เรียบๆเนี่ยเขาปีนขึ้นไปได้ไง ปีนขึ้นตอนไหนตอนคุณยายไปล้างชามหรือเปล่า นะ ตอนคุณยายไปล้างชามหรือเปล่า เห็นไหม โอ้ยดูเขาแลบลิ้นแผลบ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 เลย แอบขึ้นไปตอนไหนแล้วไปฉี่ไปเอือให้คุณยายกินหรือเปล่า ฮะ ไปฉี่ไปเอือให้คุณยายกินหรือเปล่าเจ้าตัวน้อย โอ้ยคุณยายจะปล่อยแล้วนะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วไปอี ไปอึแน่ๆเลยเนี่ยให้คุณยายกินอึเลยเนี่ยเสียดายมากเลย เนี่ยอาหารเช้าคุณยาย อ้าวคุณยายจะเอาไปปล่อยนะ